แล้วทำอะไรได้มั่งถามจริงๆอ้าวลุงผมถามจริงๆลุงทำอะไรได้มั่ง ผมถามลุงนะ ลุงทำอะไรเอ้ยอย่าลุงอย่า
ของขึ้นแล้วเนอะของกูขึ้นแล้ว
โอ้ยทำไมมันขึ้นง่ายจัง
มึงไปไกล ไป
เดี๋ยวลุงนั่งก่อนนั่งคุยกับผมก่อนนั่งคุยกับเขานั่งเพิ่ม
แล้วมึงถีบเก้าอี้กูทำไมก็
สวัสดีครับท่านอาจารย์
สวัสดี
วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติกับรายการของผมมากๆเลย วันนี้ผมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเลยเพื่อมาเจอกับท่านอาจารย์
ครับ
ได้ยินข่าวว่าท่านอาจารย์เป็นแบบนี้ มานานหรือยัง
นานแล้ว
ผมอยากรู้ว่าใครจับแต่งตัว คือผมอยากรู้เลยหรือว่าท่านอาจารย์ แต่งเองตอบผมมาตอบตรงๆ
โอ้แต่งเอง แต่ก็คันชิบหาย เนี่ยคันเนี่ย
แล้วท่านอาจารย์มาถึงจุดนี้ได้ยังไงถึงจุดสุดยอดแบบนี้ได้ยังไง
โอ้สุดยอดอยู่แล้ว
แล้วคิ้วท่านอาจารย์ไปโดนอะไรมา
อะไร
คิ้ว
นี่ โอ้ไม่รู้มันโดนมือมันเลยแตก
แล้วท่านอาจารย์อยาก ออกรายการโหนกระสวยไหมของคุณหนุ่มกรรโชกอยากไปไหม อยากไหม
ได้เลย
เพราะผมเห็นแบบชุดแบบนี้นะ ผมเห็นการแต่งตัวแบบนี้นะถือว่าไม่ใช่ธรรมดาละ
แน่นอน
เคยขี้ใส่กางเกงไหมถามจริงๆเอาถ้าชุดเนี้ยเคยขี้ใส่กางเกงไหม
ยังถ้าใส่ชุดนี้ยัง
ยังเหรอ ปกติขี้ไหมขี้ราดกางเกงไหมเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยถอดทันไหมไม่ผมถามจริงๆ
บางทีมันก็ถอดไม่ทัน
เหรอ แล้วยังอยากจะเป็นอีกไหมเทพเนี่ยอยากจะเป็นอีกไหมเทพเนี่ย
ไม่เป็นแล้ว
อยากเป็นไหมมันลำบากมันยากลำบากเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี้ยเทพต้องใส่ชุดแบบเนี้ยแล้วไปตลาดหมาเห่าไหม
แน่นอน
เห่าไหม
เห่าแน่นอน
เหรอ อุ้ยผมก็ แล้วคิดยังไงแต่งตัวแบบนี้ผมถามก่อนคิดยังไงผมถามเลยผมอยากรู้เลยคิดยังไง
แล้วมึงคิดไงมึงก็แต่งตัวเหมือนกูเนี่ย นะ มึงก็แต่งตัวเหมือนกูเนี่ย
เหรอ
แล้วมึงคิดยังไง
ก็ไม่รู้ถ้าเขาเชิญไปออกรายการโหนกระสวยของคุณหนุ่มกรรโชกจะไปด้วยกันไหมผมถามเขาออกค่ารถให้ ไปไหมลุงจะไปไหม
ไป
ไปอย่างเดียวนะเขาออกแต่ ตั๋วไปนะตั๋วกลับไม่มีนะ ลุงยังจะไปไหมผมถามเนี่ย
ตัวไป
ไปอย่างเดียวเขาออกจะเฉพาะ
ตอนไป
ตอนไปอย่างเดียว
ตอนกลับ
ไม่มี
งั้นบอกกันไม่ไป
เอา ที่จริงเราเป็นเทพลุงเป็นเทพอย่างนี้ต้องไปนะเขาเชิญไปรายการโน้นรายการนี้ลุงต้องไปนะ
โอ้กูห่อไม่ได้หรอก เหาะเหินเดินอากาศไม่ได้หรอก
ได้ไหม แล้วทำอะไรได้มั่ง ถามจริงๆ อ้าวลุง ผมถามจริงๆ ลุงทำอะไรได้มั่ง ผมถามลุงนะ ลุงทำอะไร เอ้ย อย่า ลุง
ของขึ้นแล้วเนอะ ของกูขึ้นแล้ว
โอ้ย ทำไมมันขึ้นง่ายจัง
มึงไปไกลๆ ไป
เดี๋ยวลุงนั่งก่อน นั่งคุยกับผมก่อน นั่งคุยกับเขา นั่งเพิ่ม
แล้วมึงถีบเก้าอี้กูทำไม
ก็
มึงไป
ไปไหนกันลุง มาคุย
ไป ไปไกลๆ กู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  ไป
อะจืบ
ปล่อยเส้น แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหั่นเลย
ก็คิงยังมันเนี่ย
อ้าว